สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็มากันอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับตัวบราวช้างนะ หรือว่าเป็นบราวที่ คนไทยได้ออกแบบนะฮะก็เอามาทำเป็น Ranger ในตัวเกมเรียบร้อยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวบราวช้างนะครับแต่อาจจะไม่ใช่การอวยนะฮะหรือว่าอะไรแต่อย่างใดก็คือพูดตามความเป็นจริงนะฮะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบบราวช้างตัวนี้มากนะครับ ID หลักผมทุ่มเต็มที่เพื่อให้ได้มานะครับแต่ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันตรงๆนะครับว่าเฮ้ยใช้งานจริงเป็นยังไงหลังจากที่ผมได้เล่นมานะครับในร่าง hyper ของ ID ตัวเอง แล้วก็ได้จับร่าง9ดาว max นะฮะในคลิปนี้ก็ไม่ได้อยู่กันใน ID ตัวเองนะครับอยู่กันใน ID ของลุงทิศนะก็เป็นคนในกิลนะเอา ID มาให้ยืมรีวิวนะครับแล้วบวกกับลุงทิศเขามีบาวมายากลพอดีนะก็คือเป็นตัวละครที่อยากจะให้ดูเหมือนกันว่าอนาคตมันจะเป็นแบบไหนให้เรามาคิดกันเล่นๆนะฮะก่อนที่จะไปนะฮะบราวช้างณตอนเนี้ยถือว่าเป็นตัวละครที่ สายพลัง ธาตุมืด ดีอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับถ้าใครแบบไม่มีนาฬิกาปู่หรือว่ามีปู่ตัวเดียวรู้สึกว่าทีมถึกไม่พอเปิดบราวช้างมาช่วยเสริมทีมได้นะครับและอย่างที่2คืออะไรครับสามารถเอามาทำ combo ตัดแร่ได้ใครที่เล่น combo แร่พันตัดแร่เปิดหาบราวช้างมาเล่นได้เหมือนกันนะครับเอามาทำ combo นะก็จะเห็นว่าในบน top ตำนานเนี่ยก็จะเห็นบราวช้างเนี่ย9ดาว max เนี่ย เยอะมากขึ้นละนะ เริ่มที่จะแบบเยอะมากขึ้นเริ่มแบบมีคนจับมาเล่นเยอะมากขึ้นนะซึ่ง ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่ามันเก่งนะครับแต่ผมก็จะมาพูดตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยบราวช้างเนี่ย มันเก่งจริงแต่มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่นะ มันก็ยังมีข้อจำกัดของมันอยู่มันเก่งจริงแต่มีข้อจำกัดของมันอยู่นะฮะ อ่ะบราวช้างเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับใครนะฮะ1ครับเหมาะกับผู้เล่นที่ มีของนะฮะมีของคืออะไรครับมีเกียร์ที่สามารถทำรถแร่ขั้นต่ำนะผมให้3จุด ถ้าทำรถแร่ได้แค่ 60% เนี่ยผมว่าน้อยไป เอาขั้นต่ำเลยครับรถแร่3จุดนะ3จุดคือยังไงช่องป้องกัน1จุด 30% ช่องตกแต่ง1จุดอีก 30% อีก1จุดก็คือช่อง4ก็คือออฟ4สูงสุดคือ 18% เนี่ยแหละผมขอขั้นต่ำ3จุดถ้าใครที่มีเกียร์เนี่ยแบบเนี่ย3จุดนะทำได้ปั้น9ดาวแม็กได้เลยอันนี้ผมไม่ขัดทำได้เลยนะ เพราะว่าเรื่องแร่นะปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหามากเราต้องมาคิดตรงนี้เพราะว่าณปัจจุบัน combo ตัดแร่กับ เพิ่มแร่พันธุ์เนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบลดแร่เนี่ยไม่ถึง3จุดจริงๆเนี่ยอย่าขึ้น9ดาวแม็กนะฮะอ่ะแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับ คนที่บอกว่าเอ้ยแล้วถ้าทำลดแร่3จุดไม่ได้เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่เล่นแค่ร่าง Hyper Max พอถ้าใครที่คิดว่าทำลดแร่ได้ประมาณสัก 30% หรือว่า 48% นะฮะ48% คือยังไง 30% จากเกียร์แล้วก็อีก 18% จากออฟอย่างเงี้ยให้เล่นร่าง Hyper Max นะหรือว่าทำลดแร่ได้แค่ 60% เนี่ยก็ให้เล่นแค่ร่าง Hyper Max นะถ้าจะเล่นร่าง9ดาว Max ผมขอ3จุดขึ้นไปนะคือในเดือนเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เจอปัญหาในเรื่องของเรนเจอร์แร่ธาตุเยอะแต่ถ้าหมดเดือนไปเนี่ยเจอแน่เพราะว่าในเดือนเนี่ยมันมีลดแร่ธาตุอยู่ 30% ถ้าตรงเนี้ยหายไปเนี่ยเราจะตกใจแบบผมเชื่อเลยว่า ID แบบเล่นอยู่ตกใจเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมแร่มันเด้งขนาดนี้แบบมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย นะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมพามาดูระหว่างบราวช้างกับบราวยมทูตเนี่ยเรื่องแร่ธาตุเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะบราวช้างนะฮะ9ดาว 2,370 เดี๋ยวมาดูบราวมายากลกันในร่าง9ดาวบราวมายากลในร่าง9ดาวเท่าไหร่ 2,040 ซึ่งห่างกันเท่าไหร่ครับ <laughs> ซึ่งห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเท่าไหร่เองประมาณ 30-40 ถูกไหมห่างกัน 30-40 นี่นะ นี่ 70ห่างกัน 40 แร่ห่างกัน 40 ซึ่ง มีปัญหานะผมใช้คำนี้เลยว่ามีปัญหาก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ คนที่เฮ้ยถามผมมาเหมือนกันว่าทำ9ดาว max ดีไหมหรือว่าเล่นร่าง Hyper Max ดีก็คลิปนี้น่าจะมาตอบข้อสงสัยนะให้ได้ดูกันนะฮะอ่ะแล้วส่วนต่อมานะผมได้ test ตัวนี้ไปแล้วนะครับในการเอาไปทำ damage ก็ไม่ได้หวือหวาแต่อย่างใดมีคนแนะนำนะครับว่าให้ใส่ขวานจันทรานะครับก็จะได้ damage ที่ดีกว่านี้สามารถใส่ orb 4ได้ด้วยแต่ก็เบื้องต้นแหละครับผมก็ใส่เป็น โดนแน่นอนโจมตีรวม 44 อัปเกรดธาตุแล้วก็โจมตีพื้นที่ซึ่ง ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละมันเป็นตัวแท้งนะครับมันทำ damage ได้แต่พอเล่นจริงก็เราก็ต้องหวัง damage จากไหวพริบอยู่ดีนะจากที่ผมไปดูบน top ตำนานก็จะเห็นนะว่าก็มีใส่ขวานจันทราแต่คนที่ใส่ธนูแบบเน้นอึดไปเลยก็มีเหมือนกันอย่างของลุงทิศเนี่ยเลือดนะครับ274 ล้านนะฮะคือแบบ270 ล้านอ่ะอึดมากนะแบบอึดจริงๆ อันนี้คืออึดมากนะครับบอกเลยว่าอึดจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะอันนี้คือบราวช้างเนี่ย ในเวอร์ชั่นที่แบบเกียร์แบบ แน่นลดแร่3จุดนะฮะ บวกกับมีลดแร่เดือนเราก็จะเห็นแร่ธาตุได้นะครับ นี่ อ่ะ ปรับมาครับผม นี่เห็นไหมก็มันอยู่ที่211นะครับเดี๋ยวพอลดแร่30 เปอร์หายไปก็น่าจะประมาณสัก 300-400 ที่ผมคิดไว้นะฮะ เนี่ย ถึกอยู่แล้วนะฮะคือถ้าเรื่องความถึกเนี่ยผมไม่เถียงเลยตัวละครนี้ถึกมากหลบดี นะและก็ทำ damage ได้นิดนึงนะฮะก็ถือว่าเอามาทำ damage skill ได้แต่เรื่องความถึกกับเรื่องหลบเนี่ยผมชอบนะคือถึกหลบ ดีมากนะฮะ ดีมากดีมากนะครับ นี่เลยให้เห็นกันนะฮะส่วนบราวมายากลนะอันนี้คือบราวมายากลเวอร์ชั่นที่ผมจะให้ทุกคนดูว่าถ้าคนไม่มีเกียร์เนี่ยแล้ว เกียร์เราแบบลดแร่ไม่ได้จริงๆเนี่ยสิ่งที่จะเกิดคืออะไรครับอันนี้คือทำไว้ลดแร่600ถือว่าลดได้ดีนะจาก 2,000 กว่าเนี่ยลดมาเหลือ670เนี่ยถือว่าได้อยู่ นะ แต่มันจะเจอ1ปัญหานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าถ้าเกิดว่า คนที่ปั้น9ดาวมาแล้วแล้วไม่มีเกียร์ support เนี่ยปัญหาที่เจอคืออะไรเดี๋ยวผมจะพามาดู เฮ้ยบราวมายากลนี่สุดยอดมากฮะ <chuckles> damage skill นี่แบบเร็วมากเนาะ skill 1เนาะ เร็วๆ3วิ3วินะ2วิ3วิก็ไอ้นี่ละ นี่ฮะ นี่ประมาณนี้ให้เห็นนะครับเดี๋ยวมาเล่นด่านนี้ให้ดูด่านยากกันสักนิดนึงนะอันนี้ก็คือแบบใส่ลดแร่แบบสุดๆแหละได้600นะ นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ร่างโคลนออกมาฮะ ปึ๊บ อันนี้ ปึ๊บ นี่ฮะแล้วก็ยังไงโดนทุบ ปึ๊บ ปึ๊บ ถึกนะมายากลถึกนะ ผมในมุมมองผมว่าถึกแต่ก็จะเห็นนะว่าจะต่างกับราวช้างตรงที่ เวลาโดน damage จะโดนเลยจะไม่ได้ขึ้นแบบพลาด นะถ้าเป็นบาวช้างเนี่ยจะขึ้นพลาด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  ส่วนยิง skill ก็พลาดอาจจะเป็นเพราะไม่ได้ใส่ธนูคิสไหม ไม่ได้ใส่โดนแน่นอนก็อาจจะไม่ได้แม่นละเพราะว่าเป็นตัวเก่ามาก มาพร้อมกับสล็อตอ่ะน่าจะเป็นตู้ตัวครบรอบ7ปีอ่ะ นี่นะยังแบบ เล่นได้ทุกวันนี้ก็ตกใจแล้วนะฮะ ก็โดน nerf ไปเยอะแล้วนะฮะตัวนี้ นี่นะ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะก็ประมาณนั้นนะครับยังถือว่าดีอยู่แต่สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์แบบเนี้ย สิ่งที่หายไปคืออะไรครับ อย่างของลุงทิศเนี่ยถือว่าทำมาดีครับมีอย่างเรื่องหลบมีต้านเดี๋ยวมาดูกัน ก็เป็น ต้าน130ส่วนหลบ skill อยู่แค่40เห็นไหมครับและเลือดเนี่ย ได้แค่จุดเดียวครับได้จากอะไรครับได้จากตรงนี้ เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยเราไม่ได้มีเกียร์ support จริงๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกเกียร์ที่แบบเนี่ย ที่มันแบบลดแร่เยอะๆอย่างอันเนี้ยก็คือทำลดแร่เยอะสุดแล้วนะ25แล้วก็อีก37รวมกันก็ประมาณ50-60เปอร์เนี่ยลดเพื่อเอามาเล่นและ600ถามว่าเยอะไหม600ยังเยอะอยู่ถ้าไปเจอตัดแร่แร่พันยังเหนื่อย อันนี้คือผมไม่เห็นว่าถ้าอนาคตเราไม่มีเกียร์ support เนี่ยเราจะต้องมาใช้เกียร์แบบนี้และการที่ใช้เกียร์แบบเนี้ยสิ่งที่จะเกิดคืออะไรครับ Ranger จะเปราะลง Ranger จะโดน skill ง่ายความถึก Ranger จะลดลงนะครับ Ranger มันก็จะแบบไต่ลงมาเรื่อยๆอันนี้แหละคือความน่ากลัวของเกียร์ไม่ support แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเกียร์ support ทำลดได้3จุดได้แบบเนี้ย ปั้นไปเลยครับ9ดาว max ไม่ต้องกลัวยังไง ลดแร่3จุดเนี่ยผมมองว่า buff เดือนหมดนะฮะมันก็ยังอยู่ที่หลัก300 400ประมาณนั้น200กว่าๆ300ประมาณนั้นนะครับไม่ได้ถือว่าหนักเกินไปเล่นได้นะ อันนี้คือให้เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ID ใหม่ๆที่เปิดได้ตัวนี้มานะครับไม่ต้องรีบขึ้น9ดาวถ้าเกียร์ไม่ถึงไม่ต้องรีบเล่นร่าง Hyper Max ไปก่อนนะครับเพราะว่าในมุมผมเนี่ยร่าง Hyper Max เนี่ยตัวบาวช้างเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปรีบขึ้น9ดาวคือเราอาจจะมองว่าเอ้ยเดือนนี้ก็ไม่เห็นจะเยอะนี่แต่เดี๋ยวรอหมดเดือนไป ไอ้ลดแร่30 เปอร์เนี่ยหายไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้สึกเลยว่ามันเริ่มมีปัญหากับทีมแหละนะเดี๋ยวมา test ด่านนี้ให้ดู444ผมจะปล่อยนี่ไป1ตัว เทียบให้ดูนะ ว่าแบบเนี่ย ตอนเนี้ยมันเก่งมากครับมันมีพลาดมันถึก ยืนได้นาน มันพลาดมันถึกมันยืนได้นาน เห็นไหมขึ้นพลาดขึ้นพลาดขึ้นพลาดเก่งมาก นี่แค่ตัวเดียวนะ และทำเลือด 270 ล้านคือเอาสุดนะครับ เห็นไหมฮะ คือยืนได้นานมากนะครับ ปล่อยมาตัวเดียวยื้อได้แบบต้องหลายวิ เดี๋ยวมาดูมายากลกันนะฮะ คือที่ผมเอามายากลมาให้ดูเพราะอะไร ผมอยากจะให้ทุกคนมองถึงอนาคต นะ บราวช้างเนี่ย ถ้าในมุมมองผมเนี่ย ก็คล้ายๆกับมายากลตอนแบบรถถังช่วงแรกๆที่โหดๆเนี่ยช่วงแรกๆที่โหดๆแต่พอแบบ เริ่มเก่าลงเก่าลงเก่าลงเรื่อยๆนะครับ มันก็จะโดน damage ง่ายขึ้นนะครับ ความถึกก็จะลดลง และสิ่งที่จะเป็นก็คือมันจะเนี่ย คล้ายๆบราวมายากลนะฮะเห็นไหมบราวมายากลเนี่ยโดนสถานะง่ายมากเลย โดน stun โดน stun โดนกระเด็นเห็นไหมซึ่งมันแตกต่างกับบราวช้างมากที่แบบ พลาดหลบนะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าก็ในเกียร์ไงใส่หลบแค่40ใช่ไหมใส่หลบ40มันก็เลยจะเป็นปัญหาแบบนี้ แต่คือผมแค่อยากจะให้ทุกคนมองภาพว่าตัวละครเนี่ยในอนาคตนะ มันก็ต้องถูก nerf ลงนะฮะเปราะลง เปราะลงแล้วก็ โดน skill ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือไม่ค่อยขึ้นพลาด นะ มันจะโดนลดทอนไปเรื่อยๆ แต่ ถามว่านานไหมส่วนตัวผมว่านาน แต่อันนี้คือผมให้มองถึงอนาคตละกันว่าให้เปรียบเทียบ สำหรับตัวผมเนี่ยผมปั้นแน่นอนเกียร์ผมพร้อม แล้วผมก็คิดว่ามันใช้ได้นาน แต่ก็มีคนน่ะ ลังเล คือมีคนถามผมว่าระหว่างตัวเนี่ยกับบอสมืดเนี่ยเอาตัวไหนดี ผมตอบแบบไม่ต้องคิดเลยคือบอสมืดครับนะบอสมืดเป็นตัวละคร damage ที่ควรปั้น max ตัวแรกในทีมเลย และยิ่งมีเกียร์อัปเกรดมืดให้ยิ่งดีนะ ถ้าให้ระหว่างบาวล็อกกับบอสมืดผมเลือกบอสมืดและค่อยล็อก นะ ถ้าให้เลือกระหว่างล็อกกับตัวเนี่ยขึ้น9ดาว max ผมเลือกล็อกแล้วค่อยบาวช้าง ผมจะเอา damage โหดก่อน และตัวแทงค่อยตามมา ในมุมผมนะ ถ้าเกิดว่าตัวแทงโหดปุ๊บ แต่ damage เราไม่โหด เราจะเอา damage ไปจัดการทีมเขาไม่ได้ สุดท้ายเราก็แพ้อยู่ดี ได้แค่ยื้อ นะ ทีมเราก็ได้แค่ยื้อยื้อยื้อเราไม่มี damage ไปจัดการ เพราะฉะนั้นผมจะปั้น damage นำและค่อยตามด้วยตัวแทงนะ เพราะว่ามีคนสงสัยว่าบอสมืดกับตัวเนี้ยยังไงบอสมืดอยู่แล้วนะ คือผมไม่เห็นว่าตัวเนี้ยมันเด่นในเรื่องของความอึดเป็นแท้งหลบ skill ดี แต่มันทำ damage ไม่ได้นะครับ ไม่ได้โหดเพราะผม test damage ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปปั้นบอสมืดก่อน เน้น damage ก่อนบอสมืดบาวร็อก ตัวละคร damage หลักๆนะ และตัวเนี้ยไม่ต้องรีบขึ้น9ดาวเล่น Hyper Max ไปก่อนนะฮะก็ประมาณนี้คืออยากจะให้คำนวณกัน เพราะว่า จากที่ผมได้จับมาเนี่ยมันโหดจริงแต่มันก็ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามันก็อาจจะไม่ได้โหดทุกด้านนะ คือหลักๆแล้วเนี่ยการชนะสำหรับผมคือ damage โหดชนะเนาะ แต่ตัวนี้มันอึด มันถึก มันเหมาะสำหรับทีมที่ต้องการสายเนี่ยจริงๆเปิดคุ้มแน่นอน ก็อยากจะให้ทุกคนคิดในหลายๆแง่มุม ในหลายๆทางว่ามันเหมาะกับ ID เราไหม เราควรอัด9ดาว max ไปเลยไหมนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ